พี่ว่าน่าจะไปตกที่ เพราะพ่อมีกล้องถ่ายแบบนี้แล้วเหรอ
วันนี้เราจะไปไหนกันเด็ก
ไปตกปลากัน
ๆไปตกปลาอะไร
ปลาทราย
ตกปลาทราย แล้วเราเตรียมอะไรไปบ้าง
คันเบ็ด
แล้วก็ มีอะไรอีก
ปลาเบ็ด
อืมไปตกปลาก็ต้องมีตาเบ็ดสิลูก ใช่ไหมโลมา
ใช่ ถ้ามีอันนั้นอยู่ข้างในเสียเลย
ครับตอนนี้เราก็ เตรียมตัว ออกจากบ้านอ๋อไม่ใช่เตรียมตัวดิออกจากบ้านแล้ว เราจะไปตก ปลาทรายกันตามแนวชายฝั่งนะครับวันนี้วันวันหยุดเราก็ เป็นวันที่ พักผ่อนก็พาเด็กๆ ไปตกปลาทรายกัน เดี๋ยวเราจะต้อง ไปซื้อเหยื่อหลัดก่อน แล้วก็ ถึงหมายแล้วไม่รู้ว่าวันนี้ อากาศมันครึ้มๆไม่รู้ปลาจะกินดีหรือเปล่าน้ำน้ำจืดลง ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะ ยังไงก็เดี๋ยวจะลงคลิปหรือว่า ตัดตัดคลิปไว้ให้ทุกคนได้รับชม เดี๋ยวเราไป หาซื้อเหยื่อหลัดตอนนี้เราจอดแวะซื้อของ จอดแวะซื้อของกัน วันนี้คิดว่าเราจะได้ปลาไม้ปลาวาฬ
ได้
โลมา
ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวยังไง ค่อยไอ้นี่นะค่อยดูคลิปต่อไปแล้วกัน ขอบคุณครับ